สวัสดีครับ เอฟ ซี ที่ติดตามรับชม ช่องสมาคม ชาแนล และเป็นกำลังใจให้มาโดยตลอด สำหรับคลิปนี้ ทางช่องของเราก็มีเหรียญ ที่น่าเก็บ แล้วก็มีเหรียญ ราคาเกินหน้าเหรียญของรัชกาลที่สิบ มาให้ข้อมูล เอฟ ซี ที่ ติดตามรับชม แต่ก่อนที่จะไปติดตามรับชมข้อมูลเหรียญ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตาม นะครับ แต่ที่สำคัญที่สุด กดกระดิ่งนะครับ เพื่อนๆจะไม่พลาด ข้อมูลใหม่ๆจากทางช่องของเรา ที่ นำเหรียญไม่ว่าจะเป็นเหรียญ ที่ ผลิตผิดพลาด นะครับ ครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับก็มีเหรียญชนิดสิบบาทของรัชกาลที่สิบเป็นเหรียญ ที่ น่าเก็บ หนึ่งเหรียญแล้วก็เป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญหนึ่งเหรียญ เป็นแบบไหนอย่างไรก็ไปติดตามรับชมกันนะครับ ก็มา รับชม เหรียญแรกนะครับ เหรียญแรกก็ สวยงามนะครับ สวยงาม อ่ายังไม่มี การชำรุดแต่อย่างใด ด้านหน้านะครับ ด้านหลังก็เช่นกัน ไม่มีการชำรุดแต่อย่างใด เหรียญนี้จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อย หกสิบสี่ นะครับ นี่คือเหรียญที่น่าเก็บนะครับ จำนวนการผลิตก็ตามข้อมูลนะครับ สองล้าน ห้าแสน หกหมื่น หกพัน สิบหกเหรียญประมาณนี้นะครับ ประมาณนี้ก็ ก็น่าเก็บอยู่นะครับ อีกประมาณ สองสามหรือว่าสามสี่ปีข้างหน้าเนี่ย จะมีอนาคตโดยเฉพาะเหรียญของรัชกาลที่สิบที่จำนวนผลิต น้อยๆนี่นะครับ จำนวนการผลิตอยู่ที่สองล้านนี่ ก็ถือว่า ไม่มาก นะครับ ก็จะว่ามากก็ไม่มากจะว่าน้อยก็ไม่น้อย แต่ เหรียญของรัชกาลที่สิบเนี่ย จำนวนการผลิตในยุคนี้นี่ก็ สองล้านนี่ก็ไม่ถึงสามล้านนี่ก็ถือว่าน้อยนะ นะครับก็น่าเก็บอนาคต ก็อาจจะดี นะครับสำหรับปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ชนิดสิบบาทของรัชกาลที่สิบนะครับ นี่คือเหรียญน่าเก็บนะครับต่อไปนะครับก็มาเหรียญที่สอง เหรียญที่สองก็จะเป็นเหรียญที่มีราคาเกินหน้าเหรียญ นะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญเป็นแบบไหนอย่างไร นะครับ ด้านหน้าก็เช่นกันนะครับยังไม่มี ชำรุดนะครับ ก็ยังสวยอยู่ ด้านหลัง ด้านหลังก็ ยังสวยอยู่นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด นะครับ เหรียญนี้จะมีราคาเกินหน้าเหรียญ สาเหตุ เหรียญนี้ก็คือเป็นเหรียญเนื้อเกิน นะครับเนื้อเกินนะครับก็อยู่ ด้านบน นะครับ บนเส้นผม นะครับ บนเส้นผม นะครับเล็กๆนะครับ ประมาณนี้ก็มีราคา นะครับ ราคาเกินหน้าเหรียญทางช่องของเราก็เคยขายไปแล้วเหรียญหนึ่ง เหรียญละสามสิบบาท นะครับก็หายากนะครับเพราะว่า เหรียญรอสิบนี้ แบบแปลกๆนี่ก็จะจะยาก นะครับ ก็ใครพบเจอนะครับก็เก็บสะสมไว้ ได้ จำนวน หลายๆเหรียญ นะครับ ก็ค่อยขาย ถ้า ยู เอ็น ซี นะครับ ราคาสวยเลยทีเดียว ครับสำหรับคลิปนี้ก็ ฝากไว้ให้ เอฟ ซี ได้ รับรู้ ข้อมูลของรัฐของเหรียญรัชกาลที่สิบนะครับชนิดสิบบาท สำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ คลิปหน้าพบกันใหม่สวัสดีครับ